ชายชรา 77 ปี เคลื่อนย้ายจากนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์ โดยทางญาติขอความอนุเคราะห์ขอรับโลงบริจาคเพื่อใช้บรรจุร่าง เป็นบ้านหลังสุดท้ายให้ผู้วายชนม์ บ้านหลังสุดท้าย รถเที่ยวสุดท้ายจากโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์ครับ ในเขตพื้นที่ ตำบลหนองอียอ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์
จะได้ให้ได้สังอยู่ โอ้ ให้เขาไปได้สังก่อน เดี๋ยวจะเอาของโรงเรียนเลย
หาหยังปักไว้วะ
หาหยังปัก ปลากระป๋องบ่
ต้นกล้วย ต้นกล้วยนั่น ตัดเลย ต้นกล้วยเฮานั่น
มานอนแล้ว ไปเอาน้ำอยู่ ไปเอาน้ำอยู่ เดี๋ยวมาไปไง นะเกิด เอาน้ำมา